เดี๋ยวขอเล่าเรื่องเกาหลีแบบว่าทำไมเขาถึงโดนหลอกพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ยาวนะคะ ถ้าคุณรู้จักเกาหลีจริงๆคลิปนี้จะบอกทั้งหมด เกาหลีเนี่ยที่เขาโดนหลอกเนาะเพราะว่าก็มีเอเจนซี่เขาก็บอกว่าเอเจนซี่หนึ่งเขาก็บอกว่าเขา contact กับเกาหลีมาเนี่ยเด็กไปต่อด้วย D2 หรือว่า D4 อันนี้เขาเรียกวีซ่าเรียนเนาะ D2 หรือ D4 เด็กสามารถจะขอไปเรียนได้ แต่จริงๆแล้วเด็กอาจจะเรียน 2 วันทำงาน 5 วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เด็กก็เสียค่าเทอมเท่าไหร่เท่านั้นประมาณสัก 200,000 อะไรเงี้ย6 เดือนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เด็กไม่ต้องมีสปอนเซอร์ เพราะว่าปกติแล้ววีซ่าเรียนอ่ะมันจะเป็นมีสปอนเซอร์เขาก็ไปคุยกับมหาลัยที่เกาหลีทำ MOU whatever นะคะ มากมาย ซึ่งถามเราว่าโอกาสมันเป็นไปได้ไหมมันก็มีโอกาสมันเป็นไปได้นะ แต่ถ้าว่าคือคุณต้องเข้าใจคำว่าวีซ่าเรียนเนาะวีซ่าเรียนเนี่ยคือ feeling มันจะทำเหมือนออสอะนึกออกใช่ไหม feeling มันจะทำเหมือนออสก็คือวีซ่าเรียนเนี่ยก็คือเด็กเข้าไปโดยวีเรียนก่อน ระหว่างนั้นเราถ้าเกิดเด็กสอบไอของการสอบของเกาหลีเขาเรียกว่าการสอบแบบ TOPIK TOPIK ก็คือเหมือน IELTS IELTS มี9เลเวลเนาะ IELTS คือการสอบภาษาอังกฤษเนาะเกาหลีก็เป็น6เลเวลนึกออกใช่ไหม TOPIK 1คือเหมือน HSK ของฮ่องกงเอ้ยไม่ใช่ฮ่องกงของจีน คือการสอบภาษาจีนโดยคนต่างชาติอย่างเงี้ยนะคะ เกาหลีก็คือสอบภาษาเกาหลีโดยคนต่างชาตินะคะ โดยปกติเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าไอ้ HSK เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ HSK TOPIK เนี่ย ถ้าคุณจะเข้าเกาหลีโดยมี TOPIK เนาะถ้าอย่างที่เขาสอบ EPS ที่เป็น E9 วีซ่าไม่มีทักษะที่คัดตัวไปทำงานที่เกาหลีเนี่ย อันนั้นคือ TOPIK ระดับ 2 นะคะ TOPIK ระดับ 2 แล้วก็อบรมผ่านศูนย์ EPS อีกรอบหนึ่งนะคะ 45 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นระดับครูเด็กปริญญาตรี อย่างถามที่มหาลัยเนี่ยว่ามีถ้าคุณจะจบป.ตรีได้ คุณต้องได้ TOPIK ระดับ 3 นี่เขาเรียน 4 ปีได้ TOPIK ระดับ 3 นะแล้วพวกแกไปเรียนกันแบบว่าแกจะแบบว่าไปเทียบชั้นได้ TOPIK ระดับ 2 นี่ พวกแกก็ไม่ธรรมดานะ อันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าครูที่จะอบรมเกาหลีได้ โดยการขอศูนย์สอบ EPS เนี่ย ต้องได้ TOPIK ระดับ 4 ขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเล่านะเล่านะอ่ะ ปรากฏว่าอ่ะกลับมา D1 D2 กับ D4 เนี่ย มันก็จะเป็นวีซ่าเรียนปกตินะวีซ่าเรียนของเกาหลีเนาะ วีซ่าเรียนของเกาหลีก็ feeling เหมือนออสเลย เรียนภาษาเกาหลีเหมือนออสเลยก็คือหนึ่ง คือเด็กคนนั้นอะ ต้องมีเงินโชว์ เงินโชว์ก็คือเหมือนเงินสปอนเซอร์ของพ่อของแม่ก็ได้ หรือของตัวเองก็ได้ เริ่มตั้งแต่ 18 จนถึง 35 โดยประมาณ aging ของวีซ่าเรียนเนาะ เงินโชว์ก็ประมาณสัก 380,000ขึ้นนึกออกใช่ไหม380,000ขึ้น ค่าเทอมก็อาจจะประมาณอยู่ที่ 6 เดือนก็เริ่มที่180,000อะประมาณเนี้ยค่าอาจจะมีค่าหอพักอะไรเงี้ย6 เดือน แล้วความคาดหวังของคนที่เรียนน่ะ ระหว่างนั้นถ้า หางานได้หมายความว่าไอตอนที่ไปทำงานพิเศษอย่างเงี้ยคนที่แบบมันไปเรียนสาขาอะไรเพิ่มไปหางานพิเศษเพิ่มนายจ้างจะเอ็นดูเผื่อจะสปอนแล้วเผื่อเด็กจะสอบมาตรฐานภาษาผ่าน การ apply เรารู้อยู่ว่าการ apply วีซ่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ที่นู่น อยู่ที่ประเทศนั้นๆนะคะ การเปลี่ยนลักษณะของวี ง่ายกว่าการเอาคนข้ามประเทศ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง เพราะว่าทำไมอาจารย์ถึงว่าอันไหนมันทำได้ อันไหนมันทำไม่ได้ อันไหนมันยาก อันไหนมันง่าย เพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่หนึ่งอย่างน้องอย่างเด็กพม่าเนี่ยเปลี่ยนจากวีซ่าเที่ยวมาเป็นวีซ่าเรียน education น้องมาเรียนแล้วก็โอเค ตอนแรกก็สัมภาษณ์งานว่าจะไปบรูไนกันใช่ไหม ไปไปมาน้องก็บอกเฮ้ย อาจารย์thank you มากเลยมิสนุ้ยแต่ว่าที่เอา I ไปฝึกงานที่โรงแรมอะ ในเจ้าของโรงแรมเขาบอกว่าเขาจะให้ work permit I จะเปลี่ยนชนิดของวีซ่าให้จะเป็นสปอนเซอร์ให้ I แบบ I ดีใจมากๆ ก็บอกโอเคโอเคอันนี้เข้าใจเข้าใจได้ เป็นอะไรที่เข้าใจได้ เพราะหลักการของวีซ่าหรือว่าหลักการของ immigration น่ะ มันเป็นหลักการเดียวกันทั่วประเทศนึกออกทั่วโลกแล้วกัน ทั่วโลกแล้วกัน คือหมายความว่าหนึ่ง คนที่ หนึ่งคือคุณจ่ายภาษีคุณสปอนเขาได้ไหม สองอันนี้คือวีซ่าทำงานนะสองเด็กคนนี้มี certificate ที่มีความรู้ความสามารถที่การจะ apply ลักษณะชนิดของวีนั้นวีนั้นได้ไหมสามมีกฎหมายที่เอื้อหนุนให้ มันทำสำเร็จไหม อย่างเงี้ยนะคะ โอเคกฎเกณฑ์ย่อยๆ ก็บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องฐานภาษาฐานอะไร อย่างถามว่าเด็กที่โดนทิปโกงเกาหลีเนี่ยนะทิปโกงเกาหลีเนี่ยนะ คืออาจารย์ถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมอาจารย์ก็คิดว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ เส้นเขาอาจจะไม่ได้แข็งจริง หรือว่ามหาลัยที่เขา confirm จริง เขาไม่ได้สามารถจะแบบไปเป็นสปอนเซอร์เด็กได้จริง ๆ โดยที่ว่าเด็กไม่ต้องโชว์เงิน คือหรือว่าเขาไม่ทำเรื่องจริงๆก็ไม่รู้อะ อาจารย์ก็ไม่รู้มันเหมือนกันเนาะที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าเอเจนซี่กอเอเจนซี่ขอเนี่ย คือหรือว่าเขาไม่ทำงานจริงๆปกติคนเราอะนะคะทำงานจริงๆอะ ถ้ามันไม่ได้ติดด้วย รัฐยังไม่ได้เปิดช่องให้ทำ หรือว่าความต้องการไม่มาจริงๆอะคือทำงานจริงยังไงมันก็ต้องเห็นภาพอะนึกออกใช่ไหม เพราะว่าอย่างเด็กคือ contact กับอาจารย์อาจารย์ทำงานได้อาจารย์ก็ส่งเสร็จก็1 2 3โอเคถ้าเกิดยังรองานไม่ได้เราก็ต้องให้รอ1 2 3 4 5เด็กจารย์คือตรวจร่างกายเสร็จแล้วก็เราก็1 2 3ว่าไปอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่ง แต่พอเสร็จเนี่ย <sighs> ก็เล่าเรื่องเอเจนซี่หนึ่งให้ฟังแล้วกันก็คือเกาหลีมันเป็นเคสแบบนี้แต่ถ้าถามว่าอาจารย์ว่า อาจารย์ช่วยทำเอเจนซี่เรียนเกาหลีได้ไหมบอกฉันทำให้ได้ฉันไม่ได้ติดเพราะว่า connection ฉันมีอยู่แล้วแต่ว่าฉันทำเอเจนซี่เรียนอะ ไม่ D2 ก็ D4 แต่ว่าเด็กคนนี้ สเกลมาเป็นอย่างนี้เลยนะค่าเทอมเท่านี้บาท ค่าสปอนเท่านี้บาทหมายความว่าค่าสปอนเซอร์แบบพ่อแม่โชว์เงินเท่านี้บาท เพราะว่าของเกาหลีเนี่ยเงินโชว์มันจะประมาณแค่ 380,000 ถ้าออสอะไม่ต่ำกว่า 800,000 นึกออกใช่ไหมแล้วก็พอเสร็จเนี่ยเด็กคนนี้ควรจะเรียนเกาหลี เตรียมเอาไว้นึกออกใช่ไหมควรจะเรียนเกาหลีเตรียมเอาไว้หมายความว่าอาจจะเรียนเอาลงออนไลน์ก็ได้ไม่ได้เกี่ยวเพราะว่า ในอนาคตสมมติว่าเขาไปด้วย D2 หรือ D4 สมมติว่าเขาทำงานพาร์ทไทม์แล้ว ถ้าเกิดว่าเจอนายจ้างที่สามารถจะสปอนให้เขาได้ ถ้าเขาได้สอบ TOPIK หรือว่าอะไรระบบ EPS อะไรได้ที่เป็น TOPIK ระดับ2เขามีสิทธิ์ที่เขาจะโดนเปลี่ยน V ได้ นี่คือหลักการปกติแต่ความสามารถเด็กก็ต้องได้ด้วยนึกออกใช่ไหม คืออย่างเด็กฝึกงานเด็กพม่าเด็กฝึกงานเนาะ ทำไมนายจ้าง offer ให้ คือมันขยันเนี่ยนึกออกใช่ไหม คือเด็กไทยเลือกงานที่ไหนก็ได้แต่เด็กพม่ามันก็ขยันนะ <laughs> คือว่างจากเรียนมันก็ไปทำ มันก็ไม่หยุดเนาะนึกออกเนาะ คือคนอะมนุษย์อะหัวใจอะ มันยังแบบ หัวใจยังมีจิตใจอะนึกออกใช่ไหม ไม่ว่าสัญชาติไหนอย่างที่อาจารย์บอกก่อนนะคะประเทศไหนก็ มีทั้งคนดีมีทั้งคนไม่ดีนะคะ มีทั้งโอกาสที่เป็นไปได้แล้วก็โอกาสที่ถ้าเรียกว่าถ้ารัฐบาลมาก็บางตัวก็โอกาสมันก็ยากอะอย่างเด็กบางคนเนาะ อย่างเมื่อวานมาปรึกษาเนี่ยอยากจะเป็นวีเที่ยวออสเตรเลียอย่างเงี้ย คือถามอาจารย์ก็ให้คำปรึกษาได้หมดแหละ เพราะว่าคือหนึ่งเนี่ย หลักการมันใช้หลักการเดียวกันหมดอะแล้วก็ใช้การอ่านเอกสาร คือแต่ว่าจะทำอะไรก็คิดๆชัดๆให้มันแน่ๆนะคะ แล้วเวลาคุยกับใครอ่ะ บอกข้อมูลเขาให้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ครบถ้วนนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าอาจารย์ไม่ทำงานกลุ่มไม่มีทักษะนะคะ เพราะว่ามันยาก ไม่มีทักษะเนี่ย มันยาก ถ้าเรียนนวดเรียนอาหารเรียนเป็นช่างอย่างเงี้ยชีวิต ยังจะหาทางไปให้มันง่ายกว่าเยอะ ไม่มีทักษะอย่างเช่น คือแต่ถ้าเกิดว่าแบบเกษตรปอตรีอาจารย์เอาที่อายุน้อยนะ ต่ำกว่า30นะ แล้วเพิ่งจบนะ ภาษาอังกฤษพอได้นะ อันนี้เอา ก็เล่า